สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านทุกคนนะคะ เดือนเมษายนนี้ดวงของราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ได้ ก่อนอื่นขอช่วยกดติดตามช่อง YouTube Somma Taro กดแชร์กด comment เป็นกำลังใจ แล้วฝาก TikTok น้องส้มทัวริสไว้ด้วยนะคะ ขอช่วยกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่อง YouTube Somma Taro ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีค่ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นทุกท่านฟังแล้วก็เอาไปปรับใช้นะ เราต้องมีสติและมีวิจารณญาณในการรับชมนะ หากแม้นใครชื่นชอบอยากดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัว ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์มาได้ ราคาเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 3 คำถาม 99 บาท และ 5 คำถาม 149 บาท เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์พิมพ์ภาษาไทยค่ะ โอนเงินแล้วส่งสลิปแล้วส่งคำถามมาได้เลย เดี๋ยวแม่หมอจะทยอยตอบให้ คิวโทรคุยจองได้ทุกวันนะ 20 นาทีราคาเริ่มต้น 299 บาท ชาวราศีพิจิก ตอนนี้ราหูไม่เล็งแล้วนะ ราหูจะย้ายแล้ว 29 เข้า 30 มีนาคมนี้เวลาตี 2 นะ คุณก็ควรจะต้องทำพิธีส่งราหูสักหน่อยไหมคะ ราหูอยู่กับคุณมาปีครึ่งนะ ส้มมะจะทำพิธีนะ ส้มมะจะทำพิธีจุดเทียนบูชาพระราหูวันที่ 29 ชุดละ 199 สนใจร่วมบุญร่วมฝากรายชื่อทำพิธีกันได้ หรือใครอยากจะเปลี่ยนวอลเปเปอร์อยากจะได้อันใหม่เสริมดวงพระราหูย้ายก็ทักมา 239 บาทนะคะ ชาวราศีพิจิก เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจ มันมีเรื่องให้เลือก มันมีเรื่องให้ลังเล มันอาจจะมี choice ก็ได้นะ เพราะว่า ความหมายไพ่เนี่ยที่เกี่ยวกับ choice หรือตัวเลือกขึ้น 2 ใบนะ เอายังไงดี เอายังไงดี หน้าที่การงานและชีวิต ชีวิตเป็นของใคร ชีวิตเป็นของคุณค่ะ การจับปลาสองมือบางครั้งเป็นเรื่องที่ดีถ้าสามารถทำได้ การจับปลาสองมืออาจจะทำให้คุณมีรายได้มากกว่า1ทาง แล้วเพิ่มเติมในเรื่องของการเงินให้เงินของคุณดีขึ้น แต่เรื่องบางเรื่องถ้ามันจับปลาสองมือไม่ได้ ทำเสริมกันไปไม่ได้ คุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งสองดาบไม่ใช่ไพ่ที่แย่ แต่มันเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาพร้อมกัน คุณยืนงง คุณสับสน คุณอึดอัดใจ คุณลำบากใจ คุณไม่ต้องรีบร้อนนะ คุณไม่ต้องรีบร้อน ถ้าคิดและตัดสินใจเองไม่ได้ ทักแชทมาดูดวง เดี๋ยวแม่หมอจะบอกว่าชีวิตจะต้องเอายังไงต่อ จริงๆกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ย นอกจาก ช้อยส์ ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ย ส้มมะมองว่ามันเป็นโอกาสนะ โอกาสในการเรียนต่อ โอกาสในการศึกษาต่อหรือหาความรู้เพิ่มเติม รวมไปถึงโอกาสที่เป็นจุดเปลี่ยนสำหรับชีวิตคนราศีพิจิกที่มันเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จ ไพ่ใบนี้มนุษย์เจ้าสำราญ keyword ของมนุษย์เจ้าสำราญคือการอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากลอง อยากเสี่ยง ข้างหน้าเป็นหน้าผา แต่ฉันเชิดหน้า ฉันไม่สนใจ ฉันให้อิสระกับตัวเอง ฉันให้เสรีภาพกับตัวเอง มันอาจจะเสี่ยงนิดนึง ร้องเพลงไว้เลยค่ะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง อาจจะทำให้คุณได้เจออะไรที่ใช่ที่ตอบโจทย์ตรงใจสำหรับตัวคุณเองก็ได้ สำหรับใครที่มองเห็นถึงความก้าวหน้าแล้วตัดสินใจได้แล้วก็ลุยได้เลย สามไม้เท้าก็หมายถึงความสำเร็จเช่นกัน แต่มันเป็นความสำเร็จที่ตัวคุณต้องตื่นเต้นตื่นตัวแล้วก็กระตือรือร้นส่งเสริมตัวเองเพื่อไปสู่ความสำเร็จ มีคนให้ความร่วมมือนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องของความก้าวหน้าก็ต้องบอกว่ามีความก้าวหน้ารออยู่แล้วในเรื่องของปริมาณงาน ภาระความรับผิดชอบ หรือสิ่งที่คุณต้องทำ ไพ่7ถ้วยเป็นลักษณะของการจัดลำดับความสำคัญให้ถูก อย่ามัวแต่งง อย่ามัวแต่สับสน มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แค่คุณใส่หมายเลขให้กับมัน ตอนนี้อะไรสำคัญที่สุด อะไรต้องทำก่อน แค่นั้นเองง่ายๆ ถ้าคุณจัดลำดับความสำคัญของชีวิตได้ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเจ้าพ่อเจ้าแม่โปรเจกต์จ้ะ เจ้าพ่อเจ้าแม่โปรเจกต์เปิดร้านอาหาร อยากขายกาแฟ อยากขายชาไข่มุก อยากขายผลไม้นู่นนี่ จริงๆธุรกิจเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มโดดเด่นนะ แต่อย่าโลภเยอะ อันนั้นก็จะเอา อันนั้นก็จะทำ อันนี้ก็จะอยากได้ เอาทีละอย่างเลือกทำนะ ไม่งั้นเหนื่อยตายอึดอัดตายเหนื่อยตายไม่มีเวลาพักผ่อนนะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาติวเตอร์ประสบความสำเร็จนะ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งหรือโลจิสติก หลายๆคนถามแม่นะ ถามแม่ดูดวงส่วนตัวกับแม่หนูจะเปิดแฟลตเปิดเคอรี่เปิด J&T ได้ไหม เปิดได้นะราศีพิจิกแม่สนับสนุนนะไพ่ที่เกี่ยวกับการขนส่งค่อนข้างโดดเด่น น้องๆหนูๆใครอยากเรียนรู้ อยากเรียนต่อ อยากหาความรู้เพิ่มเติม หรือคนที่ทำงานแล้วก็ตาม อยากจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นก็สามารถทำได้ แต่จัดลำดับความสำคัญให้ดีก็แล้วกัน ในเรื่องของความรัก ความรักของคนราศีพิจิกเนี่ย คนโสดมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือก แล้วเผอิญตัวเลือกทั้งสองตัวเนี่ย มันดีพอๆกันน่ะ คนนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง คนนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณลำบากใจที่จะต้องเลือก คุณก็เลยลอยตัวเหนือดราม่า ฉันยังไม่เลือกใคร ฉันยังไม่ตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้น ฉันขอดูก่อนว่าใครคือตัวจริง ใครคือภาพลวงตา วันหนึ่งที่ฉันพร้อมจะเรียนรู้และพัฒนา ใครที่ยังอยู่กับฉัน ฉันขอเลือกคนคนนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยความรักของคนราศีพิจิกที่โสดนะ ความรักมันเกิดจากความใกล้ชิดอะ ความรักเกิดจากความใกล้ชิด การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การดูแลกัน การทนุถนอมกัน ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเนี่ยแหละ มันจะทำให้ความรักค่อยๆก่อตัวขึ้น เพราะฉะนั้นลองมองดูคนใกล้ตัวดูซิ มีใครที่คุณรู้สึกดีกับคนคนนั้นเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่ส่วนคนที่ยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตใคร มนุษย์เจ้าสำราญก็ออกเดินทางตามหาความฝันซะก่อน ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ ในกรณีที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้ว ช่วงนี้จัดลำดับความสำคัญดีๆ เวลางาน เวลาพักผ่อน เวลาครอบครัว เวลาส่วนตัวจัดการให้ดีๆ ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าพฤติกรรมของคุณที่เปลี่ยนไปจะทำให้แฟน จะทำให้คนรักของคุณรู้สึกว่าอึดอัด อึดอัดเพราะคุณไม่มีเวลาให้เขา อึดอัดเพราะว่าคุณจัดการตารางเวลาได้ไม่ดี แล้วคนราศีพิจิก ใครที่แต่งงานแล้วไม่มีลูกสักที ความหมายที่เกี่ยวข้องกับการกำเนิดสมาชิกใหม่ค่อนข้างโดดเด่นมีโอกาสได้ลูกได้บุตร ส่วนบางคนที่พอแล้วไม่เอาแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการกำเนิดสมาชิกเป็นลูกเป็นหลานเป็นอะไรในครอบครัวเกิดขึ้นมาใหม่ ในเรื่องของการเงินเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขในเรื่องของการเงิน เงินอยู่ดีกินดี เงินคล่องตัวดีขึ้น สภาพคล่องทางการเงินดีขึ้น สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้จับเงินก้อนใหญ่ แต่รายได้ก็มาเรื่อยๆ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอยู่ดีกินดี แล้วก็ใช้ชีวิตดี มีเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว มีเรื่องของการชิล ออกไปพบปะเพื่อนฝูง ออกไปเจอสังคม ความเจ้าสำราญ ชีพจรลงเท้าเหมือนกันนะ เดือนเนี้ย คนราศีพิจิกชีพจรลงเท้า ไม่รู้ว่าจะไปไหน ไม่รู้จะเดินทางไปไหนหรือเปล่า ชายทะเลไหม หรือบางคนจะขึ้นดอยไหม ไปได้นะ ช่วงนี้เนี่ยไปทะเลดูด้วยนะ ไปฝั่งอ่าวไทย ไปฝั่งอันดามันน่ะ ดูมรสุม ดูคลื่น ดูลมด้วยกันแล้วกัน หรือคิดอะไรไม่ออกก็นะ ไปเที่ยวน้ำตกไปผ่อนคลายแบบนั้นก็ได้ แต่ชีพจรลงเท้า ระมัดระวังขาเข่าเท้า มันจะมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของเท้าพลิกเท้าแพง ความเซ่อความซุ่มซ่ามหรือความประมาท เดือนนี้อาจจะหมดเงินไปกับการเดินทางหมดเงินไปกับการเที่ยวเยอะนิดนึงก็จัดลำดับการเงินให้ดีต้องจ่ายอะไรอะไรจ่ายก่อนอะไรจ่ายที่หลังเนี่ยเรียงบิลไว้เลยแล้วจ่ายตามนั้น นอกจากเรื่องของสุขภาพที่ เตือนเรื่องของเท้าพลิกเท้าแพงแล้วเนี่ย ดื่มน้ำเยอะๆหน่อยช่วงนี้ดื่มน้ำเยอะๆแล้วการทำงานในที่มืดเนี่ยแสงสว่างเนี่ยระมัดระวังตาแสบตาอักเสบหรือมีปัญหาที่เกี่ยวกับสายตาการทำบุญชาวราศีพิจิกทำบุญด้วยแสงสว่างทำบุญกับคนตาบอดหรือเติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวงแล้วก็พยายามทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการให้อิสระอะไรที่มันติดขัดอยู่ตอนนี้เนี่ยมันจะได้รับการปลดปล่อยและมันจะได้ราบรื่นส่วนใครอยากได้ lock screen วอลเปเปอร์มือถือหรือว่าใครอยากจะเสริมดวงด้วยการจุดเทียนบูชาพระราหูบอกส้มมะได้จัดให้ตามคำขอใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทมานะคะส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น1คำถาม39 บาทเท่านั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ